กิฟฟารีนคอลลาเจน with Pomegranate Juice คอลลาเจนในน้ำทับทิม นวัตกรรมใหม่ล่าสุดของเครื่องดื่มที่เติมเต็มคุณค่าความอ่อนเยาว์อย่างสมบูรณ์แบบที่สุด ผสานสองคุณค่าคอลลาเจนที่มาแรงที่สุดในตลาดขณะนี้ เพื่อการดูแลผิวไว้ในขวดเดียว SOP ร้อย plus และคอลลาเจนเปปไทด์ถึง ห้าพัน มิลลิกรัม SOP ร้อย plus หรือ Salmon Ovary Peptide เป็นคอลลาเจนเพปไทด์สกัดจากรังไข่ปลาแซลมอน วัตถุดิบเกรด A คุณภาพระดับพรีเมียม จากประเทศญี่ปุ่น สารที่ได้รับความนิยมสูงสุดในขณะนี้ อุดมด้วยอะมิโนแอซิดที่หลากหลาย และมีสารที่เป็นองค์ประกอบของผิวมากกว่าคอลลาเจนทั่วไปในท้องตลาด ดีที่สุดต่อการบำรุง และการเพิ่มความชุ่มชื้นผิว เพิ่มความยืดหยุ่น ลดเลือนริ้วรอยได้อย่างทรงประสิทธิภาพสูงสุด มีส่วนช่วยกระตุ้นการสร้างโกรทฮอร์โมน จึงช่วยให้ร่างกายต่อต้านความชราได้ดีขึ้น ส่งผลทางอ้อมให้ผิวพรรณสดใสและดูอ่อนวัย อีกทั้งมีส่วนทำให้รูปร่างกระชับและเพรียวขึ้นอีกด้วย และอีกหนึ่งสารสำคัญอันทรงคุณค่า คอลลาเจนเพปไทด์ ห้าพัน มิลลิกรัม คอลลาเจนแท้จากการสกัดโดยเทคโนโลยีชั้นสูงจากประเทศญี่ปุ่น ที่มีโมเลกุลขนาดเล็กที่พร้อมดูดซึมได้ทันทีโดยไม่ถูกทำลาย เมื่อรับประทานอย่างต่อเนื่อง สามารถสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงของสภาพผิวโดยรวมที่ดีขึ้นได้อย่างชัดเจน ผิวเรียบเนียนขึ้น ริ้วรอยต่างๆ ลดลง กิฟฟารีนคอลลาเจน with Pomegranate Juice คอลลาเจนในน้ำทับทิม หนึ่ง ขวด ผิวสวยเด้งใส สอง ขวด ผิวสวยเด้งใส พร้อมไร้กังวลเรื่องข้อ นอกจากนี้ขอแนะนำ กิฟฟารีนคอลลาเจนพลัสซิงค์สูตรเฉพาะสำหรับผู้ชาย โดยเพิ่มส่วนผสมของ แอล-อาร์จินีน กรดอะมิโนที่สำคัญต่อร่างกาย ที่ช่วยกระตุ้นต่อมใต้สมอง ให้หลั่งโกรทฮอร์โมน ซึ่งจะลดน้อยลงเมื่ออายุวัยเพิ่มขึ้น จึงช่วยคืนความเยาว์วัยให้คืนกลับมา และ แอล-ออร์นิทีน บรรเทาอาการเครียด เหนื่อยล้า ช่วยให้นอนหลับได้ดีขึ้น เมื่อ แอล-อาร์จินีน ทำงานร่วมกับ แอล-ออร์นิทีน จะช่วยฟื้นฟูสมรรถภาพทางเพศ เพิ่มความแข็งแกร่งให้กับเสน่ห์ชาย และมวลกล้ามเนื้อ ทำให้รูปร่างเฟิร์มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ซิงค์ช่วยเสริมสร้างการเจริญเติบโตของร่างกาย ต้านอนุมูลอิสระ ช่วยให้คุณภาพอสุจิสมบูรณ์ขึ้น อีกทั้งยังช่วยให้รากผมแข็งแรง ป้องกันการหลุดร่วงของเส้นผม และควบคุมความมันบนใบหน้า ลดการอักเสบของสิว ซึ่งช่วยให้ผิวหน้าเรียบเนียนขึ้น กิฟฟารีนคอลลาเจนพลัสซิงค์เติมพลังรักชวนหลงไหล เพิ่มความดูดีให้กับเสน่ห์ชาย